สวัสดีครับ ผม Megalord Akravator นะครับ และนี่ก็คือโครงการรากประชาธิปไตย แล้วก็มดในโครงการของเรานี่ก็คือโก ตัวล่าสุดที่พี่รักจับมาให้ ลูกที่เดินอยู่ก็คือ ลูกเลี้ยงของบราโวที่ส่งต่อทอดมาให้นาง แล้วก็ไข่ที่นางกกอยู่เนี่ยโอ้ยโทษทีโทษทีโทษที อย่างนี้ดักแด้นั่นนะเป็นดักแด้ของบราโวนะครับ เพราะไข่ของโกเองเนี่ยอยู่ข้างๆดักแด้เพราะนางเพิ่งออกไข่มา โกเองก็สุขภาพไม่ค่อยดี มดที่ล้มง่ายเนี่ยล้มง่ายๆอย่างนี้คือสุขภาพไม่ดีแน่นอน หลักฐานอย่างว่าโกสุขภาพไม่ดีมาแต่ต้นนี่คือหนวดนางไม่เท่ากันเห็นไหมครับ จะมีหนวดข้างเดียวคือหนวดข้างขวานั้นที่ยาว หนวดข้างซ้ายขาด จากอุบัติเหตุการต่อสู้ก่อนถูกจับมาก็ไม่ทราบได้เพราะถูกจับมาเนี่ยก็คือ หนวดนางเหลือข้างเดียวแล้ว มดหนวดข้างเดียวอันตรายมากเพราะว่าหนวดเนี่ยใช้ออกคำสั่งลูกน้อง หนวดเหลือข้างเดียวนั่นคือหนวดข้างขวาที่ทำงานหนักใช้ออกคำสั่งลูกน้องทั้งอาณาจักรได้แค่ข้างเดียว ถ้าหนวดข้างนี้หักอีกข้างเนี้ยก็คือ อาณาจักรก็ล่มสลายเลยครับ เพราะว่าออกคำสั่งลูกน้องไม่ได้ ก็เนี่ยครับสังคมของมดแดง ถึงได้บอกว่าราคาไข่มดแดงกับราคาแม่เป้ในตลาดเนี่ย สมราคาแล้วเพราะว่า กว่าจะได้มาเนี่ย ไม่ใช่ง่ายๆเลยกว่าจะสร้างอาณาจักรได้ไม่ใช่ง่ายเลย แต่ก็เป็นกำลังใจให้โกนะ ก็ส่งกำลังใจให้โกได้นะครับด้วยการกด subscribe กับกดติดตามนะครับ เดี๋ยวมารบกวนน้องและให้น้องพักนะครับ ขอบคุณครับ